เครื่องดับเพลิงชนิดน้ำยาเหลวระเหย BF สองพัน เป็นเครื่องดับเพลิงประเภทสารสะอาด เหมาะสำหรับเพลิง สาม ประเภทได้แก่ เพลิงจากเชื้อเพลิงธรรมดา เพลิงจากของเหลวติดไฟ และเพลิงที่เกิดจากอุปกรณ์ไฟฟ้า ใช้งานง่ายเพียงแค่ ดึง ปลด กด ส่าย ฉีดไปที่ฐานของไฟ ไล่ให้ทั่วทั้งพื้นที่จนไฟดับ สามารถดับเพลิงได้อย่างรวดเร็ว ไม่กัดกร่อน และไม่ทิ้งคราบสกปรกหลังใช้งาน จึงไม่ทำให้อุปกรณ์ต่างๆชำรุดเสียหาย เหมาะสำหรับพื้นที่ที่ต้องการเน้นความสะอาด เช่นสำนักงาน ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องแลบ ห้องควบคุมระบบ หลังฉีดควรเปิดห้องเพื่อระบายอากาศทันที Fireman the professional choice for protection.
เชี่ยวชาญ ปลอดภัยทันสมัย ต้องร้านไทยจราจร